สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเซมบูมบอลเต็งเหมือนเช่นเคยครับผมในการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลจากประสบการณ์ตรงมากกว่า ยี่สิบ ปีนะฮะ เมื่อวานนี่เนเธอร์แลนด์ของผมเรียบร้อยนะฮะสบายๆนะครับผมใครที่ยังไม่ได้แอดเข้าไลน์แอดแอดด่วนนะฮะช่วงนี้กำลังร้อนนะฮะกำลังร้อนเอาวันนี้ครับวันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคมนะฮะก็ยังคงอยู่ในส่วนของฟุตบอลโลกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกันเหมือนเช่นเคยนะครับสองคู่ สอง เวลาครับผม สี่ทุ่มตรง ฝรั่งเศสแชมป์กลุ่ม D จะเจอกับทีมชาติโปแลนด์นะครับอันดับ สอง จากกลุ่ม C ซึ่งคู่นี้จะถ่ายทอดสดทางช่อง True for You นะครับและอีกคู่หนึ่งครับตีสองตรง ทีมชาติอังกฤษแชมป์กลุ่ม B จะเจอกับทีมชาติเซเนกัลครับรองแชมป์กลุ่ม A นะฮะซึ่งคู่นี้ก็จะถ่ายทอดสดทางช่องโมโน ยี่สิบเก้าก็เริ่มจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับในส่วนของฟุตบอลโลกนะฮะตอนนี้เข้าสู่รอบน็อกเอาท์แล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังวิเคราะห์วิจารณ์จากเซียนบูมพร้อมๆกันเลยครับโดยเราไปเริ่มกันที่คู่สี่ทุ่มตรงกันก่อนเลยนะครับผมฝรั่งเศสแชมป์กลุ่ม D ครับเจอกับโปแลนด์นะฮะรองแชมป์กลุ่ม C ซึ่งทางฝั่งทีมตราไก่เนี่ยผ่านเข้าสู่รอบนี้ได้ครับจากการชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ในรอบแบ่งกลุ่มนะฮะสองนัดแรกพวกเขาถล่มเอาชนะออสเตรเลีย สี่ต่อหนึ่ง แล้วก็เฉือนเอาชนะเดนมาร์กมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับนัดสุดท้ายนี่อ่อยสุดๆนะฮะตัวสำรองลงเกือบทั้งทีมแพ้ตุนิเซียไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ครับแต่นั่นก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยผ่านเข้ารอบมาได้ในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับขณะที่ฝั่งโปแลนด์ครับพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับผมในการเล่นรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกนี่เสมอเม็กซิโก ศูนย์ศูนย์ นะครับนัดที่สองมาเอาชนะซาอุดิอาระเบียได้ สอง ประตูต่อศูนย์และนัดสุดท้ายฮะก็พ่ายต่ออาร์เจนตินาไป ศูนย์ ประตูต่อสองครับแต่ว่าโชคดีหน่อยนะฮะว่าอีกคู่หนึ่งเนี่ยผลสกอร์เป็นใจครับก็เลยผ่านเข้ารอบมาได้แบบฉิวเฉียดสุดๆนี่ถ้าเม็กซิโกยิงได้อีกลูกหนึ่งนะบอกเลยครับโปแลนด์ปิ๋วไปเรียบร้อยแล้วโดยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งโปแลนด์เนี่ยมีรายงานข่าวว่าทางด้านของเกอร์ซิกอสคิโชเวียกกองกลางจอมเก่านะครับผมจากสโมสรอัลชาบับเนี่ยนัดนี้จะไม่สามารถลงเล่นได้นะครับแต่ไม่ได้มีปัญหาการบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลงสนามไม่ได้ด้วยเหตุอะไรนะครับอันนี้เป็นแค่รายงานมาเฉยๆนะครับขณะที่ฝรั่งเศสครับไม่มีตัวเจ็บเพิ่มเติมครับแต่ว่าตัวที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นนะฮะอย่างคาริมเบนเซม่าครับรวมไปถึงลูคัสเฮอร์นันเดสเนี่ยยังยืนยันว่าไม่สามารถลงสนามได้เช่นเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้ฝรั่งเศสครับของดิดิเย่เดชองครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นฮูโกยอริสสองเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่ครับจะเป็นดาโยอูปาเมกาโนจับคู่กับราฟาเอลวารานแบ็คขวาเป็นจูเลสกุนเด้แบ็คซ้ายเป็นทีโอเฮอร์นันเดสการรับสองตัวครับออเรนชูอาเมนดี้เล่นร่วมกับแอดเดนราบิออตแผงเกมรุกสามตัวนะฮะฝั่งขวาจะเป็นอุสมันเดมเบเล่ฝั่งซ้ายเป็นคิลิยันเอ็มบัปเป้ตรงกลางเป็นอองตวนกริสมันครับและหน้าเป้าจะใช้เป็นโอลิวิเย่ชีรูคนเดิมนะฮะขณะที่ทางฝั่งโปแลนด์ของกุนซือเชสลาฟมิชเนวิชจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูจะเป็นวอตเนสเชเซสนีเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่ครับจะเป็นคามิลกลิกจับคู่กับยาคูบกิวิเออร์แบ็คขวาเป็นแมตตี้แคชแบ็คซ้ายเป็นบาตอสเบเรซินสกี้แผงกลางสี่ตัวครับฝั่งขวาสุดจะเป็นปีออเตอร์สลินสกี้ครับฝั่งซ้ายจะเป็นเพอร์เซมิสลาฟฟันคอฟสกี้ตรงกลางจะเป็นคริสเตียนเบียลิกจับคู่กับเซบาสเตียนซีมันสกี้ ส่วนคู่หน้าวันนี้ครับจะใช้เป็นทางด้านของอาคาดูอิสมิลิสจับคู่กับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะฮะซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าโปแลนด์เนี่ยเกือบไปแล้วนะเกือบจะไม่ผ่านเข้ามาเล่นรอบนี้ซะแล้วนี่ถ้าเม็กซิโกยิงได้อีกลูกหนึ่งนี่กลายเป็นว่าวันนี้จะกลายเป็นฝรั่งเศสเจอกับเม็กซิโกทันทีครับโชคยังดีนะฮะที่ซาอุไม่ยอมให้เม็กซิโกยิงเพิ่มนะครับหรือถ้าเกิดโปแลนด์โดนอาเจนลูกที่สามนี่ก็หลุดเหมือนกันนะฮะคือกุนซือของพวกเขาอย่างเชสลาฟมิชเนวิชเนี่ยถึงกับออกมาให้สัมภาษณ์เลยว่า his heart has stopped at the point during the game นะฮะก็คือว่ามีช่วงหนึ่งในเกมนี่หัวใจเขาแทบจะหยุดเต้นไปเลยนะครับแหมเข้ามาแบบฉิวเฉียดจริงๆซึ่งนี่ก็เป็นการผ่านเข้ามาเล่นรอบน็อกเอาท์เป็นครั้งแรกของโปแลนด์นะครับผมในรอบ สามสิบหก ปีเลยทีเดียวนะฮะนับตั้งแต่ World Cup ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ซึ่งจัดกันที่เม็กซิโกในครั้งนั้นนะครับโดยจุดแข็งของโปแลนด์ชุดนี้เนี่ยผมมองเป็น สาม เรื่องนะฮะเรื่องแรกก็คืออ่ารูปร่างนักเตะสรีระนักเตะครับแน่นอนครับผู้เล่น Polish เนี่ยตัวใหญ่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะฮะการเล่นลูกกลางอากาศกับพวกนี้เนี่ยอาจจะยากสักหน่อยคือถ้าเกิดจะเข้าทำเข้าเจาะได้เนี่ยอาจจะต้องมีลูกพิเศษสักนิดนึงนะอาจจะมีการทำชิ่งต่อบอลอะไรกันให้มันแบบหลากหลายนิดนึงนะครับถึงจะเจาะโปแลนด์ได้จุดแข็งที่สองครับคือพวกเขาเล่นกันอย่างมีระเบียบวินัยสูงมากๆนะครับอาจจะไม่เท่าพวกเกาหลีญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่าโดยรวมพวกเขาเล่นกันแบบเป็นระบบระเบียบดีจริงๆนะฮะคือเหมือนเล่นตามจ็อบเลยแต่ถ้าพูดถึงลูกพลิกแพลงเนี่ยผมบอกตรงๆนะญี่ปุ่นกับเกาหลียังดูดีกว่าและจุดเด่นที่สามครับคือพวกเขามีกองหน้าระดับโลกอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้อยู่ในทีมนั่นหมายความว่าโอกาสแค่ครั้งเดียวเนี่ยอาจจะสามารถเปลี่ยนหน้าตาของเกมได้เลยนะครับเพราะว่ามีกองหน้าคุณภาพแบบนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงโอกาสให้เป็นประตูได้แต่เหมือนว่าพวกเขามักจะมีปัญหาครับในการเล่นกับทีมใหญ่ๆนะฮะยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มที่พวกเขาต้องเจอกับอาร์เจนตินาเนี่ยคือรูปเกมสู้ไม่ได้ครับครองบอลน้อยกว่ามากๆอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แถมโอกาสยิงครับมีเพียงแค่สี่ครั้งไม่ตรงกรอบเลยขณะที่อาร์เจนตินามีโอกาสถึง ยี่สิบห้า ครั้งตรงกรอบ สิบสาม ครั้งนะฮะเป็นประตูไปสองคือรูปเกมนี่ขาดลอยแบบชนิดที่เรียกว่าไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับถ้าเทียบกับอาร์เจนตินาแล้วดังนั้นวันนี้ครับการเจอกับฝรั่งเศสฮะแน่นอนครับทีมตาไก่เหนือกว่าพวกเขาพอสมควรเลยทีเดียวโปแลนด์จะไหวหรือเปล่าเนี่ยจะต้องมารอดูกันนะครับมาดูที่ฝรั่งเศสกันบ้างครับผมชุดนี้ถือว่าน่ากลัวเอาเรื่องนะฮะนี่ถ้าเกิดเบนเซม่าไม่เจ็บอีกตัวนี่ผมว่าโคตรน่ากลัวเลยแต่การที่พวกเขามีคริยันเอ็มบัปเป้ครับทำให้ประสิทธิภาพเกมรุกถือว่าดุดันฮะแล้วก็มีความพลิกแพลงหลากหลายมากขึ้นทีเดียวอีกฝั่งหนึ่งมีอุสมันเดเบเล่ครับที่มีความทะลุทะลวงสูงหลายคนน่าจะทราบนะฮะความเร็วนี่ระดับพระกาฬจริงๆและก็กองหน้าอย่างโอลิเวียชีรูครับไม่ว่าฟอร์มของเขาจะเป็นยังไงในระดับสโมสรทุกครั้งที่เล่นทีมชาติเขามักจะมีผลงานที่ยอดเยี่ยมอยู่เสมอเป็นกองหน้าที่พร้อมจะจบอยู่ตลอดนะครับในกรอบ สิบหก หลาซึ่งถ้าเกิดให้ดูฟอร์มของฝรั่งเศสนัดล่าสุดที่เจอกับตุนิเซียอาจจะวัดอะไรไม่ได้เลยครับเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยขนผู้เล่นชุดสำรองลงสนามถึง เก้า คนเลยทีเดียวนะฮะก็คือเอาง่ายๆคือกะว่าแพ้ก็ไม่เป็นไรฮะเพราะยังไงก็เข้ารอบอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นแต่รูปเกม stat ออกมาเนี่ยพวกเขายังเหนือตุนิเซียพอสมควรนะครับครองบอลมากกว่าอยู่ที่ หกสิบหกต่อ สามสิบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอกาสจบสกอร์ครับ เก้า ครั้งต่อ ห้า ครั้งฮะ ตรงกรอบ สาม ไม่เป็นประตูเลยนะ คืออันนี้คือจุดเปลี่ยนครับ คือความเฉียบคม พอขาดตัวจริงอย่างเอ็มบัปเป้ เดมเบเล่ ชีรูนะฮะ ไปก็กลายเป็นว่าเกมรุกฝรั่งเศสเนี่ยมันจี้จ้าบเหมือนเดิม แต่ว่าไม่สามารถที่จะทำประตูได้เท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าไปดู สอง นัดก่อนหน้านั้นที่พวกเขาเอาจริงเอาจังครับ นัดที่เจอเดนมาร์กชนะ สองหนึ่ง ก็จริงนะฮะ โอกาสจบสกอร์เนี่ย ยี่สิบเอ็ด ครั้งตรงกรอบ หก ครั้งครับ ยิ่งนัดที่เจอกับออสเตรเลียที่พวกเขาถล่มไป สี่หนึ่ง เนี่ย โอกาสจบสกอร์ ยี่สิบสอง ครั้งตรงกรอบ เจ็ด ครั้งนะฮะ นั่นหมายความว่าฝรั่งเศสครับเป็นทีมที่หาโอกาสการเข้าทำประตูได้ดีมากๆครับ ผมบอกเลยว่าเช็คแล้วเนี่ยดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้เลยนะฮะของรอบแบ่งกลุ่ม คือส่วนตัวผมเองก็ยอมรับนะครับว่าโปแลนด์เป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งครับ แต่การเจอกับฝรั่งเศสเนี่ยมันออกจะหนักหนาไปซะหน่อยครับ คือถ้าฝรั่งเศสไม่ยิงทิ้งยิงขว้างเอง ผมบอกเลยว่าโปแลนด์สู้ไม่ได้ฮะ วันนี้อยู่ที่ว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนโอกาสที่พวกเขาเข้าทำประตูเนี่ยให้กลายเป็นประตูได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง คือยังไงซะพวกเขาชนะแน่ๆครับ แต่ว่าจะชนะเกินแต้มต่อหรือเปล่าเท่านั้น ซึ่งอัตราต่อรองเปิดมาที่ลูกครึ่งนะฮะส่วนตัวมองว่าถ้าฝรั่งเศสทำประตูแรกได้เร็วนะครับ โปแลนด์อาจจะเล่นตั้งรับไม่ได้อีกต่อไปนะครับ ต้องเปิดหน้าแรก แล้วกองหลังโปแลนด์เองก็ไม่ได้ว่าจะเหนียวแน่นอะไรมากมายนะ ผมบอกเลย โดนสวนมาทีอาจจะโดนลูกที่สองที่สามที่สี่ก็เป็นได้เช่นกันนะครับ คู่นี้ผมค่อนข้างจะมั่นใจประมาณนึงนะ แต่อาจจะไม่ได้มั่นใจสุดนะครับ ผมให้อยู่ต่อฝรั่งเศสราคาลูกครึ่งแล้วกันนะฮะ เชื่อว่ารูปเกมคงไม่ได้แบบว่าเอ่อไหลลื่นแล้วก็ยิงขาดกระจุยกระจายอะไรรวดเร็วขนาดนั้นครับ แต่ถ้าลูกแรกมาเร็ว โปแลนด์เปิดเกมสู้ ลูกสองจะตามมาครับ คู่นี้กัดฟันต่อฝรั่งเศสราคาลูกครึ่งนะครับ ถัดมามาที่คู่ดึกกันบ้างครับ ตีสองตรง ทีมชาติอังกฤษครับ แชมป์กลุ่ม บี จะเจอกับรองแชมป์กลุ่ม เอ อย่างเซเนกัลนะฮะ โดยฝั่งทีมชาติอังกฤษเองเนี่ย พวกเขามี เจ็ด คะแนนจากการลงเล่น สาม นัดในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ นัดแรกถล่มอิหร่าน หกสอง นัดที่สองนี่เสมอสหรัฐแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยมากๆครับ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ บอกตรงๆนะ ไอ้นัดเนี้ยผมดูแล้วเหมือนแบบตั้งใจให้เสมออ่ะ ใครคิดเป็นผมบ้างนะ ยังไงลองคอมเมนต์บอกหน่อยละกัน เหมือนแกล้งกันเลยอ่ะส่วนนัดสุดท้ายครับ เจอเวลพวกเขาก็ถล่มเอาชนะไปได้ขาดลอยนะครับ สามประตูต่อศูนย์ แบบชนิดที่เรียกว่าก็มีลุ้นเหมือนกันนะ เพราะว่าต้องมายิงทั้งหมดเลยนะ ทั้งสามลูกในครึ่งหลัง ส่วนทางฝั่งเซเนกัลครับ พวกเขาสามารถพลิกนรกกลับมาเข้ารอบได้นะครับ จากการเก็บ หก คะแนนในการเล่น สาม นัดช่วงรอบแบ่งกลุ่มนะฮะ นัดแรกพวกเขาแพ้ต่อเนเธอร์แลนด์ไปก่อน ศูนย์ต่อสอง ครับ หลังจากนั้น สอง นัดที่เหลือพวกเขาเก็บได้ หก คะแนนเต็มเลยครับ จากการเอาชนะกาตาร์เจ้าภาพ สาม ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็เอาชนะเอกวาดอร์ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับผมในนัดสุดท้ายต้องบอกเลยว่าสุดมันครับ ลุ้นกันจนถึงนัดสุดท้ายเลยทีเดียว ถ้านัดสุดท้ายพวกเขาเกิดทำได้เป็นแค่เสมอกับเอกวาดอร์นี่กลายเป็นว่าตกรอบเลยนะฮะ โดยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์ทุกตำแหน่งเลยทีเดียว ยกเว้นแต่เพียงทางฝั่งเซเนกัลครับ จะไม่สามารถใช้งานทางด้านของอิดิซ่ากานาเกได้นะครับ เนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยสะสมใบเหลืองครบสองใบนะครับ นัดนี้ติดโทษแบนนะ ถ้าเกิดผ่านเข้ารอบนัดหน้าถึงจะลงสนามได้นะครับขณะที่กองกลางจาก Nottingham Forest อย่างชิกูกุยาเต้เนี่ยยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตนะฮะว่านัดนี้เนี่ยจะกลับมาลงสนามให้กับทีมได้หรือไม่ โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้ครับ ทีมชาติอังกฤษของแกเรธ เซาเกตจะมาในระบบ สี่ส สาม สาม ผู้รักษาประตูจะเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ด เซนเตอร์ฮาล์ฟคู่จะเป็นจอห์นสโตนจับคู่กับแฮร์รี่แม็กควายแบ็คขวาเป็นคายวอลเกอร์แบ็คซ้ายเป็นลุคชอแผงกลางสามตัวครับดีแคลนไรซ์เมสันเมาส์และจูดบิลลิงแฮมส่วนสามประสานเกมรุกครับฝั่งขวาจะเป็นบูกาโยซาก้าฝั่งซ้ายเป็นมาคัสแรดฟอร์ดและหน้าเป้าจะใช้เป็นแฮร์รี่เคนโอ้ถ้าเกิดเป็นสามประสานชุดนี้นี่ผมตบมือเลยนะชอบมากๆเลยสเตอร์ลิงอย่าเอาลงนะเล่นไม่ดีจริงๆขณะที่ทางฝั่งเซเนกัลครับของกุนซืออาลียูซิเซ่จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูครับจะเป็นเอดูอาร์เมนดี้นะฮะโกจากเชลซีเซนเตอร์ฮาล์ฟจะใช้เป็นอับดุลดิออโลจับคู่กับคาลิดูคูลิบาลีจอมแกร่งจากนาโปลีนะครับแบ็คขวาจะเป็นยูซุฟซาบาลีแบ็คซ้ายเป็นอิสมาเอลยาคอบกลางรับคู่จะใช้เป็นอิสมาลาคิสครับจับคู่กับปาเป้เกนะฮะวันนี้ถือว่าปรับเล็กน้อยในส่วนของแผงกลางรับส่วนกลางรุกสามตัวครับฝั่งขวาจะเป็นทางด้านของอิลมันเอนเดียเย่ฝั่งซ้ายจะเป็นอิสมาลาซาครับตรงกลางจะเป็นปาเป้มาตาซาและหน้าเป้าวันนี้จะใช้เป็นบูลาเย่ดีอานะฮะกองหน้าจากซาแลนิตาน่าในศึกกันโชซีเรียอาอิตาลีซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเซนบูมขอชื่นชมทางฝั่งเซเนกัลเลยนะครับที่สามารถผ่านเข้ารอบนี้ได้แอบตกใจอยู่เหมือนกันครับเพราะส่วนตัวเนี่ยมองว่าเอกวาดอร์จะเข้ารอบนะฮะตั้งแต่ก่อนบอลโลกเตะเลยนะแต่ว่านัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเซเนกัลสามารถเอาชนะมาได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งแม้ว่าการครองบอลพวกเขาเนี่ยจะสู้ไม่ได้เลยนะอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่กลายเป็นว่าโอกาสจบสกอร์เนี่ยมีมากถึง สิบห้า ครั้งตรงกรอบ ห้า ครั้งเป็นประตู สอง ขณะที่ทางฝั่งเอกวาดอร์ครับมีโอกาสจบสกอร์ได้เพียง แปด ครั้งตรงกรอบ สี่ ลูกนะครับแล้วก็เป็นประตูแค่ลูกเดียวเท่านั้นเองหนังสือเห็นว่าเซเนกัลมีเกมสวนกลับที่น่ากลัวครับวันนี้ทีมชาติอังกฤษประมาทไม่ได้นะฮะถ้ากองหลังรั่วๆขึ้นมาเนี่ยเจอทีเด็ดของทางฝั่งทีมกาลทวีปได้แน่นอนขณะที่ทางฝั่งอังกฤษชุดนี้เนี่ยเหมือนจะไม่ดีนะครับกลายเป็นว่าผลงานใช้ได้เลยทีเดียวนะนัดสุดท้ายที่เจอเวลก็เล่นดีมากๆครับครองบอลมากกว่าถึง หกสิบห้าต่อ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงมีถึง สิบเจ็ด ลูกตรงกรอบ เจ็ด เป็นประตู สาม ครับปล่อยให้เวลเนี่ยมีโอกาสยิงตรงกรอบได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นถือว่าน่ากลัวครับชุดนี้และที่ไม่น่าเชื่อเลยคือแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยพอมาเล่นเกมทีมชาติทำไมเล่นดีฮะอยู่กับแมนยูไม่ใช่แบบนี้เลยนะคนละคนเลยอ่ะนอกจากนี้แล้วทีมชาติอังกฤษชุดนี้ครับยังเป็นทีมที่ยิงประตูในรอบแบ่งกลุ่มได้มากที่สุดนะฮะก็คือ เก้า ลูกนั่นเองนะครับตามด้วยทีมชาติสเปนอยู่ที่ แปด ลูกนะครับเกมรุกของพวกเขาถือว่าน่ากลัวนะแต่ส่วนใหญ่ก็ หก ประตูกระจุกอยู่ที่นัดที่ชนะอิหร่านในการเปิดสนามนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดให้ผมพูดตรงๆไหมผมว่านัดนี้ไม่ง่ายครับสำหรับทีมชาติอังกฤษคือผมดูฟอร์มการเล่นของอังกฤษแล้วก็เซเนกัลมาอย่างดีพอสมควรนะฮะอังกฤษมีกองหน้าที่มีประสิทธิภาพครับอันนี้คือจุดแข็งฮะเกมรุกดีจริงๆแต่ว่าที่ผ่านมาในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเกมรับของอังกฤษไม่ได้เจอความท้าทายเลยครับไม่ว่าจะเป็นการเจอกับเวลส์อิหร่านหรือแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาครับผมไม่มีนัดไหนเลยครับที่ กองหลังอังกฤษเนี่ยโดนท้าทายแล้วก็โดนกดดันเลยนะฮะวันนี้การเจอกับเซเนกัลผมว่าน่าจะเป็นงานที่ยากขึ้นอีก step จากรอบแบ่งกลุ่มอย่างแน่นอนนะครับและถึงแม้ว่าอังกฤษเองเนี่ยจะมีสถิติการเจอกับทีมจากทวีปแอฟริกาค่อนข้างดีครับคือชนะสี่เสมอสามยังไม่เคยแพ้เลยก็ตามแต่แต่การเจอกับเซเนกัลที่เป็นแชมป์จากทวีปแอฟริกานะครับผมก็คือเป็นแชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นสมัยล่าสุดนั่นเองบอกตรงครับไม่ง่ายครับเซเนกัลชุดนี้เนี่ยอุดมไปด้วยผู้เล่นที่เล่นในลีกยุโรปอย่างมากมายครับผมแถมเป็นตัวหลักในทีมด้วยนะไม่ใช่เป็นแค่ตัวสำรองครับนักเตะมีความแข็งแกร่งประสบการณ์สูงครับหลายๆคนอายุอยู่ในช่วงประมาณ ยี่สิบ ปลายๆซึ่งมันเป็นช่วงที่พีคของอาชีพนักฟุตบอลนัดนี้ถ้าเกิดทางฝั่งสิงโตคำรามเนี่ยใช้โอกาสเปลืองเกินไปผมบอกตรงๆครับว่ามีโอกาสสูงนะฮะที่จะกลายเป็นเซเนกัลเนี่ยเข้ารอบไปได้ส่วนตัวผมมองอย่างนั้นเลยนะครับมองว่าเซเนกัลเนี่ยอาจจะถึงขั้นชนะด้วยซ้ำไปอัตราต่อรองครับเปิดมาที่ทีมชาติอังกฤษต่อหนึ่งลูกถ้วนครับผมบอกตรงๆครับว่ามันแพงไปสักหน่อยครับคือถ้าเปิดครึ่งควบลูกหรือครึ่งลูกอะไรอย่างเงี้ยมันยังดูแล้วแบบเออให้คิดหนักหน่อยนะแต่พอเปิดหนึ่งลูกผมไม่คิดมากเลยครับผมว่าเซเนกัลแพ้เต็มที่คือหนึ่งลูกครับไม่แพ้ด้วยผลห่างประตูเกินสองลูกอย่างแน่นอนครับโอกาสเสมอมีไม่ใช่น้อยเช่นกันวันนี้อังกฤษกินไม่ง่ายครับเซเนกัลแข็งกว่าที่คิดเยอะนะฮะแล้วก็ที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปครับช่วงรอบแบ่งกลุ่มพวกเขายังไม่เจอของจริงครับวันนี้จะเป็นนัดแรกที่ผมมองว่าพวกเขาเจอของจริงในฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับคู่นี้ผมแนะนำให้อยู่รองเซเนกัลแรงๆเลยครับในราคาหนึ่งลูกถ้วนมั่นใจว่าไม่แพ้ครับหรือเต็มที่ก็แพ้แค่ลูกเดียวเท่านั้นยกไปนะครับคู่นี้ต่อเซเนกัลราคาหนึ่งลูกครับ และเช่นเคยครับในช่วงท้ายคลิปเรามาสรุปทรรศนะของผมในคลิปนี้กันนะฮะประจำวันอาทิตย์ที่สี่ธันวาคมคู่แรกนะครับผมมองว่าฝรั่งเศสน่าจะเอาชนะโปแลนด์ได้ขาดลอยนะถ้าลูกแรกมาเร็วครับให้อยู่ต่อฝรั่งเศสราคาลูกครึ่งคู่ที่สองครับผมมั่นใจเซเนกัลครับว่าไม่แพ้อังกฤษขาดลอยนะครับให้อยู่รองเซเนกัลราคาหนึ่งลูกถ้วนนะครับสองบินเน้นๆเอาแค่นี้พอเลยนะครับผมถ้าเกิดใครอยากได้ทีเด็ดอะไรมากกว่านี้อยากได้ความมั่นใจมากกว่านี้แอดมาพูดคุยกับผมได้ครับที่ ไลน์ แอด แอดบอมแปดแปด คิว อาร์ Code อยู่ตรงหน้าจอแล้วนะฮะยังไงแอดมาคุยกันได้ครับรับรองว่าจบบอลโลกเนี่ยผมยังมีทีเด็ดให้ท่านยาวๆในส่วนของฟุตบอลลีกยุโรปนะครับยังไงแอดมาได้ครับ